สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
รายการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
วันนี้วันจันทร์นะครับเป็นประเด็นร้อนของพรีเมียร์ลีกครับสัปดาห์ที่
อืม
สอง หรือว่านัดที่ สอง ของฤดูกาลต้องบอกว่าร้อนสมชื่อจริงๆ <laughs> โดยเฉพาะลอนดอนดาร์บี้นะครับโอ้โหมีเรื่องราวให้พูดถึงเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงความพ่ายแพ้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย
ร้อนพอกันครับ
นะครับที่ก็ต้องบอกว่าคนเรารูปแบบนะทีมหนึ่งเนี่ยร้อนที่บรรยากาศของเกม
อ่า
อืม
แต่อีกทีมหนึ่งร้อนที่ผลการแข่งขัน
ถูกต้อง
นะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ครับ
ขวดนี้นะครับ
ขอคำว่า วีคที่สอง
วีคที่สองกับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
สุดยอดครับ ฝาก KBank ครับจากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ บริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับ
ครับ
และก็นี่ครับ เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming ยู พี เอส ตัวเทพเลยสำหรับคอเกมนะครับ ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากแบบเต็มประสิทธิภาพครับ ด้วยเทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำครับ Banana เจ ไอ บี หรือจะออนไลน์ก็ได้นะครับ Lazada Shopee ได้ทุกสาขาเลยนะก็
ครับ
Unitech The Power Backup to the Future ครับ
อืม
ครับผมอ่ะโอเค เราต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าประเด็นร้อนวันนี้จะยังไม่มีคู่ลิเวอร์พูล
อืม
นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเตะวันจันทร์พอดีนะครับเราจะเก็บจนถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะครับไปเริ่มกันที่ลอนดอนดาร์บี้ก่อนนะครับเชลซีเจอกับสเปอร์นะครับทุกคนคงทราบแล้วว่ามันเป็นเกมที่เดือด
ครับ อือฮึ
ระหว่างคอนเต้กับโทมัสทูเคิลนะครับแต่ว่า detail ที่เราจะคุยกันวันนี้จะคุยในเชิงแบบเหตุผลเชิงฟุตบอลล้วนๆแล้วกัน
ครับ
นะครับเป็นข้อมูลจากทางสกายสปอร์ตที่เขาตั้งข้อสังเกตมา เริ่มที่ฝั่งเชลซีครับเขาวิเคราะห์บอกว่าประเด็นร้อนคือตัวรุกเชลซียังใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยบางทีการเสริมโอบาเมยองอาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับในศึกลอนดอนดาร์บี้ที่เสมอกันสองต่อสองเนี่ยนะครับสื่อบอกว่าจริงๆเชลซีเล่นกันอย่างยอดเยี่ยมต่อบอลไหลลื่นแล้วก็นำก่อนถึงสองรอบแต่สุดท้ายมาโดนตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ท่ามกลางฟอร์มที่ดีแต่ปัญหาคือเรื่องการจบสกอร์ยังมีให้เห็นครับการจบสกอร์สองลูกเกมนี้มาจากกองหลังหมดเลยลูกแรกคาริดูคูลิบารีจากลูกเตะมุมแล้วก็อีกลูกหนึ่งที่เป็นริสเจมเติมขึ้นมายิงแต่สำหรับกองหน้าพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้สร้าง
ครับ
Impact อะไรไคฮาวเวิร์ตมีโอกาสได้ยิงแบบเหน่งๆนะครับริสเจม cross ไปแต่ว่ายิงออกไปแบบเหลือเชื่อนะฮะ
อืม
สถิติน่าสนใจเชลซีมีโอกาส cross ball นะครับ ยี่สิบห้า ครั้งในเกมกับเอเวอร์ตัน
อืม
แล้วก็ ยี่สิบสาม ครั้งในเกมนี้นะครับ แต่ขาดตัวจบสกอร์นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าลูก cross เนี่ยมันไม่ได้ผลล้มเหลวไปถึง สามสิบแปด ครั้ง
อืม
เรียกว่าเอาเรื่องของการ cross และล้มเหลวเนี่ยยิงพลาดอะไรพวกเนี้ยเชลซีมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกสองนัดแรกรวมกัน
อืม
กลับมาที่โจทย์หัวข้อก็คือมันเหมือนกับการขาดตัวจบสกอร์ไป แล้วก็ปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองของบาร์เซโลนาเนี่ยตอนนี้
อืม
มีข่าวกับเชลซีอยู่สื่อเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าได้โอบาเมยองมาเนี่ยเชลซีที่ตอนนี้เริ่มเล่นดีแต่ขาดตัวจบอาจจะช่วยเหลือเชลซีก็ได้นะ
ครับ
คืออันนี้ต้องต้องบอกทุกคนก่อนว่าในมุมของบาร์ซ่าเนี่ยผมก็ เพิ่งดูฟอร์มโอบาเมยองจริงๆเนี่ยแค่ครึ่งซีซั่น
อืม
นะเพราะว่าเพิ่งย้ายมาตั้งแต่เดือนมกราคม
ครับ
ที่ผ่านมาก็อยู่กับบาร์ซ่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลก่อน
ครับ
อือฮึ
นะแต่ว่าถ้านับเฉพาะเรื่องของการจบสกอร์
ดีไหม
ก็ดีที่สุดในช่วงครึ่งซีซั่นเพราะว่า
ครับ
ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยจนกระทั่งจบฤดูกาลก็คือขึ้นมาเป็นดาวซันโว
อือฮึ อือฮึ
ร่วมกับทางเมมฟิสเดอปาย
อ๋อ
สิบสาม ประตูทุกรายการ เพราะฉะนั้นเรื่องของการจบสกอร์อะไรต่างๆเนี่ยผมว่ายังฝากความไว้เนื้อเชื่อใจกับโอบาเมยองได้
อืม
ในระดับที่ดีเลย แต่ว่าในช่วงหลังๆที่เจอปัญหากับอาร์เซนอลนะผมว่ามันมีสิ่งรบกวนกับเขาอะ
ครับ
เยอะเกินไปหน่อย
คือไอ้ปัญหาตอนอยู่อาร์เซนอลผมดูสารคดีมาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเรื่องของมาซ้อมสายแล้วก็ที่เคยมีข่าวว่ากลับบ้านไปหาคุณแม่แต่กลับมารายงานตัวช้าอาร์เตต้าเขาก็เลยไม่พอใจแล้วเขาก็
อืม อืม อืม
save หลักฐานไว้ครบเป็นวิดีโอครบทุกอย่างเลยนะสุดท้ายก็เลยแบบแยกทางกันก็เลยต้องปล่อยออกมาซึ่งถามว่าเคสนั้นโอบาเมยองผิดไหมก็ผิดแหละในเรื่องของพฤติกรรมเรื่องวินัยและเขาเป็นกัปตันทีมด้วยไง
อืม อืม
แต่บางทีผมใช้คำว่านักบอลมันมันดูแค่เหตุการณ์เดียว ไม่อยากไปไม่อยากไปตัดสินทั้งอาชีพของเขาอย่างเดมเบเล่เนี่ย
ไม่ได้
เราเคยคุยกันว่ามันไม่มืออาชีพมันไม่มาซ้อมมันชอบมาช้าติดเกมแต่ปีที่แล้วที่มันได้ดาวซันโว
อืม อืม แอสซิส
แอสซิสดาวแอสซิสของลาลิก้าสเปนก็เห็นว่าไอ้พฤติกรรมแย่ๆที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตอ่ะมันหายไป
อืม
ครับ
ผมเลยมองว่าบางทีคนเรามันปรับปรุงกันได้แล้วก็ไม่อยากตัดสินว่าเหตุการณ์แค่ไม่กี่ครั้งจะหมายความว่านักเตะคนนั้นเป็นนักเตะที่ไม่ดี
ใช่ อืม ถูกคือกับโอบาเมยองที่บาร์ซ่าเนี่ยนะคือเรื่องพฤติกรรมอะไรต่างๆคืออ่ะผมจะบอกว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้
อืม
นะแต่ว่าเอาตามที่สื่อเนี่ยไม่มีสื่อที่รายงานพฤติกรรมด้านลบ
อืม
ของโอบาเมยองนับตั้งแต่มาอยู่กับบาร์ซ่าคือมาซ้อมมาตรงเวลาตลอดเพราะว่า
ครับ
ชาบีจะมีกฎระเบียบเลยว่านักเตะต้องมาก่อนเวลาซ้อมเนี่ยอย่างต่ำคือชั่วโมงครึ่ง
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่เคยมีข่าวออกมาว่ามาไม่ทันเวลา นะเรื่องของการซ้อมต่างๆก็ตามปกติแล้วก็ฟอร์มในสนามอย่างที่เราเห็นกัน
เอานะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอามาสองยองเลย
อาจจะปรับปรุงแล้ว
เออให้ยองเดียวก่อน
ขอสองยอง
เฮ้ย
<laughs> นะโอกาสย้ายมีด้วยเพราะว่าฝั่งบาร์ซ่าก็คือพร้อมขายอย่างที่เคยพูดไปว่าเอ่อเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
อืม
มันเป็นข้อตกลงที่ทำเอาไว้เพราะว่าตอนที่เซ็นจากอาร์เซนอลน่ะมันเป็นเซ็นฟรีค่าเหนื่อยปีที่แล้วคือน้อยมากหลักหมื่นยูโรต่อสัปดาห์แต่ว่าปีนี้ก็จะคือขึ้นมาเพิ่มในระดับแบบ
ครับ
สามแสน ถึง สามแสนห้าหมื่น
อืม
โอเค
นะครับก็จะเป็นการลดค่าใช้จ่าย
งั้นถาม ถามฝั่งเชลซีว่าจริงจังขนาดไหนกับดีลกองหน้าเบอร์เก้า
จริงจัง คือตัวรุกตอนนี้มีข่าวสองคนคือแอนโทนีกอร์ดอนกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองแต่คนที่คืบหน้าสุดๆก็คือโอบา
อืม
อ่าฮะ
มันเหลือแค่เขาเรียกว่าหาส่วนต่างค่าตัวเชลซีให้สิบเอ็ดบาร์ซ่าขอสิบหก
ครับ
อืม
นะครับ
โอเคครับมาดูในคู่แข่งของฝั่งเชลซีเมื่อคืนนี้บ้างก็คือท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับสมชื่อความเป็นลอนดอนดาร์บี้สุดๆเลยต้องบอกว่าสเปอร์นัดนี้ก็ยังมีช่องว่างที่ต้องลดลงมาอีก
อืม อืม
ที่ถ้าเกิดเทียบกับฝั่งเชลซีที่เกมดูดีกว่านะครับนัดนี้สื่อบอกว่าสเปอร์อาจจะโอเคในเรื่องของการ comeback นะครับเรื่องของสปิริตความสู้เพราะว่าก่อนหน้านี้คอนเต้คุมสเปอร์แพ้เชลซีของทูเคิลมาแล้วสามนัดติดต่อกันนะครับนัดนี้กับการที่ไม่แพ้เก็บหนึ่งแต้มมาได้จากสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่ดีขึ้น
อืม อืม
อย่างไรก็ตามครับหากลงลึกไปที่ฟอร์มการเล่นของพวกเขาในภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์ก็ยังเป็นรองเชลซีอยู่นะครับในการบุกมาเยือนครั้งนี้ก็เป็นรองเยอะพอสมควรมีหลายช่วงของเกมที่ตกเป็นรองนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์ของอันโตนิโอคอนเต้ก็ยอมรับตามตรงว่ายังมีช่องว่างต้องแก้ไขเพิ่มเติมคอนเต้บอกว่าความแตกต่างของทั้งสองทีมเนี่ยมันชัดเจนครับเชลซีทีมนี้เพิ่งจะคว้าแชมป์ยุโรปมาเมื่อสองปีก่อนและก็แชมป์อีกหลายรายการด้วย ด้วยความต่างตรงนี้เรายังไม่สามารถปิดช่องว่างได้มันต้องอาศัยเวลาในการทำงานในการฝึกซ้อมเพิ่มเติมเพื่อลดช่องว่างแต่อย่างน้อยเราเสมอนัดนี้ออกมาได้ก็ถือว่าเป็น step แง่บวกเล็กๆที่เกิดขึ้น
อืม
นี่นะฮะ
ครับผมคือเรามองของของสเปอร์เนี่ยเขาแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่ในในจุดที่ฟอร์มใช้ได้เลยนะโดยเฉพาะคนคนที่เราตอนแรกมองว่าพอไปเซ็นกับริชาร์ลิซงมาจะโดน
อืม
drop เป็นตัวสำรองเนี่ยอย่างคูลูเซฟสกี้อ่ะผมว่าเขาก็เล่นดีนะ
คือถ้าถามผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ช่องว่างเยอะอะไรกันขนาดนั้น
อืม
แต่ผมว่าจากที่ดูมา ผมว่า ว่าพักหลังมันเป็นเรื่องของการแพ้ทางกันด้วยเพราะสถิติก่อนเกมก็บอกแล้วว่า
อือฮึ
ก่อนที่จะเล่นเกมนี้เชลซีอ่ะไม่แพ้สเปอร์ในเก้าสิบนาทีมาสิบเอ็ดนัดติด
อือ
ครับ
แล้วก็สถิติของของทูเคิลในการเจอกับคอนเต้ก่อนเกมนี้มัน
หือ
win rate มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ผมเลยมองว่ามันเป็นเรื่องของการแพ้ทางแต่
อืม
ผมผมว่าถ้าเกิดสเปอร์ไปเจอกับทีมอื่นที่ไม่ได้แพ้ทางแบบนี้ผมว่าการเล่นของเขาก็จะดีกว่านี้อย่างเกมเจอเซาท์แฮมป์ตันก็ดีฤดูกาลที่แล้วช่วงท้ายฤดูกาลที่ติดเครื่องติดสู่จนพาทีมจบ
ครับ
top four ไปเล่น ยู ซี แอล ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆมาตรฐานของทั้งสองทีมมันไม่ได้ขนาดนั้น
อืม
ผมว่ามันสูสีกันแหละ
อยู่ด้วยความเด็ดขาด
มันมันมันแพ้ทางอันนี้ผมว่าใครที่ดูใครที่เป็นแฟนเชลซีเป็นแฟนสเปอร์จะรู้ว่าพักหลังสเปอร์แพ้ทางเชลซีจริงๆ
อืม อืม
ฤดูกาลที่แล้วเจอกันสี่นัดทุกรายการเป็นเชลซีชนะรวด
อืม
ครับ
ครับ
แล้วก็รูปเกมเป็นเชลซีเหนือกว่าหมดเลยแต่ บางนัดสเปอร์ไปเจอกับทีมอื่นสเปอร์แม่งก็เล่นแบบโคตรเทพ
เออสบายเลย
อืม
และไอ้ทีมที่สเปอร์เล่นโคตรเทพบางนัดเชลซีเล่นสู้เขาไม่ได้อารมณ์ประมาณเนี้ย
อืม
อ่าเข้าใจ
ผมถึงบอกว่าหลักๆเลยคือผมว่ามันแพ้ทางกัน
คือคำว่าแพ้ทางในที่นี้เนี่ยเดี๋ยวหลายคนแบบจะเข้าใจผิดไม่ใช่แบบเรื่องของเอ่อดวงชะตาโชคชะตาไม่ใช่ใช่เรื่องของสไตล์เรื่องของวิธีการเล่นหรือแม้กระทั่งบางทีแท็กติกที่มันแบบมีขึ้นมาเพื่อรองรับซึ่งกันและกัน
สไตล์ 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 อืม
ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้เออถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แต่มันอาจจะยากหน่อย
อืมอืม
ใช่
เออเท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูฝั่งของอาร์เซนอลกันบ้างครับก็โอ้โหตอนนี้นะได้เขาเรียกว่าได้รับเสียงชื่นชมนะแบบ
อืม
โอ้โหเป็นแบบทั่วโลกเลย
ล้นหลาม
ล้นหลามเลยสำหรับกาเบรียลเชซุสนะครับก็คือเป็นคนที่พาอาร์เซนอลเนี่ยนะครับยกไปอีกระดับหนึ่งอย่างแท้จริง
ครับ
อาร์เซนอลในเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้สี่ต่อสองครับเป็นการสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมตั้งแต่นัดแรกนะเพราะว่าพวกเขาชนะพาเลสมา สองศูนย์ แต่ถ้าเกิดพูดถึงคนที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นที่สุด
อืม
อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เนี่ยก็คือคนนี้ครับกาเบรียลเชซุส peak จัดๆครับเพราะว่าสองประตูกับสองแอสซิสต์คือมีส่วนร่วมกับทั้งสี่ลูกครับ
ครับ
ครับใช่
แล้วคู่แข่งเนี่ยคือเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะก็เหมือนกับตอนนี้เนี่ยเขาเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มครับแล้วก็พาอาร์เซนอลเนี่ยก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมที่เป็นหนึ่งในแบบม้าตัวเล็ก นะจากเดิมที่แบบเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยลุ้นแค่แบบเออ
แต่แต่
top four เนี่ยผมว่าลุ้นเต็มตัวแล้วแต่ว่าอาจจะแบบแตะแตะไปถึงอันดับสองนะหรือว่าแบบมองมองเห็นแชมป์แบบไกลๆต้องพยายามอีกหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าโดนตัดออกไปจากจากสารระบบซะทีเดียว
อ่า ใช่ ถูกต้อง
นะครับตอนนี้แนวรุกอาร์เซนอลคือโหดมากๆเชซุสโอเดการ์ดนะซาก้ามาตินเนลลี่แบ็คที่เข้ามาอย่างซินเชนโก้ก็มีส่วนร่วมกับเกมเยอะแล้วบวกฟอร์มของเชซุสเข้าไปด้วยเนี่ยก็เริ่มทำให้เห็นภาพของอาร์เซนอลนะตอนนี้ว่าเริ่มมีความจับต้องได้แล้วในเรื่องของระบบวิธีการเล่นแล้วก็ฟอร์มถ้าเกิดยังรักษาความสม่ำเสมอแล้วก็เรื่องของความฟิตนักเตะไม่บาดเจ็บแล้วก็ความมั่นใจของเชซุสเอาไว้ได้นี่ถือว่าเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลย
ถูก
อืม
ใช่สำคัญแล้วแหละคือถ้าเกิด run ฟอร์มนี้ได้เราไม่เจ็บเนี่ยเฉียบแต่ถ้าเกิดเจ็บขึ้นมาอันนั้นอาจจะต้องปวดหัวต้องหาคนมาแทน
อืม อืม
แล้วตัวรุกดุนะเขาเขามีคนทดแทนเป็นใครล่ะเอมิลสมิธโร
ครับ อือฮึ
นะถ้าเกิดลงไม่ได้ลงแทนได้เอ็ดดี้เอ็นคีเทียพวกเนี้ยตัวเลือกของเขายังมีค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกับถ้าเราดูกับข่าวต่างๆเนี่ยตลาดของอาร์เซนอลเขาก็อาจจะยังไม่ได้จบด้วย
ครับ
อืม
ถ้าถามผมจากที่ดูฟอร์มอาร์เซนอล มาสองนัดถ้าจะปรับเพิ่มเติมผมว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการป้องกันลูก ลูกจ่ายตัดหลังแนวรับ
อืม
นะฮะอย่างเช่นเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลซเนี่ยชนะ สองศูนย์ ก็จริงแต่ว่า
อืม
ตอนนั้นแอรอนแรมสเดลเหนียว มีลูกหลุดเดี่ยวแล้วก็เซฟสำคัญไปสองจังหวะ
อืม
แล้วก็นัดล่าสุดเจอเลสเตอร์เนี่ยโดนยิงไปสองลูกผมว่าถ้าเกิดจะปรับให้ดีขึ้นได้ก็คือเรื่องของความเหนียวในเกมรับเหมือนที่ผมบอกแหละเพราะว่าโดนยังโดนจ่ายตัดหลังค่อนข้างเยอะอยู่แต่ฟอร์มรายบุคคลดีนะกาเบรียลซาลิบาดีมาก
ครับ อ่า
อืม
โทมัสปาเต้ถ้าร่างกายฟิตก็คือดีมากผมว่า ถ้าเอาเกมรุกอย่างเดียวอ่ะอาร์เซนอลก็สู้ทีมอื่นได้หมดไม่ได้เป็นรองเลย
ใช่
ปรับเกมรับให้ดีขึ้นอีกนิดนึง ผมว่าต่อยอดได้เยอะอาร์เซนอล
เท่าที่เสริมทัพมาถือว่าตรงจุดหมดนะเชซุสซินเชนโก้
อืม อืม
ก็เฉียบคือจากแข้งที่อาจจะเป็น บทบาทไปปลายของทีมเก่าพอมาอยู่ทีมนี้เป็น key man ซะงั้นนะครับทั้งสองคนก็เป็นการเสริมทัพที่ดีแล้วก็เดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าอาร์เซนอลจะ
อืม
จบแค่ top four หรือเปล่าหรือจะมีโอกาสเป็นเบียดลุ้นแชมป์ด้วย
อืม มากกว่านั้นไหม
มันมันต้องคาดหวังว่าขั้นต่ำ top four แล้วอะถ้าฟอร์ม
ใช่
อืม
มาขนาดนี้ส่วนจะไปได้ไกลมากกว่านั้นไหมเดี๋ยวต้องดูยาว
ครับผมโอเคมาดูทีมที่ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงสุดสัปดาห์ที่แล้วด้วย
ๆอืม
ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ประเดิมชุดสีเขียวได้ไม่ไหวนะครับก็ทำให้เทนฮากอาจจะกำลังเจอกับงานที่หินที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาก็เป็นไปได้นะฮะแพ้ไบรตันมานัดแรกนะครับหนึ่งต่อสองคาบ้านมานัดนี้แมนยูบุกไปพ่ายเบรนท์ฟอร์ดครับศูนย์ต่อสี่ชนิดที่ว่าโดนยำตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับสี่เมล็ดเลยเหตุหลักเนี่ยมาจากเรื่องของแน่นอนครับสมาธิที่พอโดนเจ้าบ้านกดดันหนักตั้งแต่แบบหน้าปากประตูตัวเองก็ทำให้พลาดกันเองหลายลูกนะครับมาต่อที่
อืม อืม
เด เค อา พลาดอีกต่างหากเป็น personal error ที่เกิดขึ้นส่วนตัวโดนแท็กติกเบรนท์ฟอร์ดกดดันนะครับโยนบอลไปที่แนวรับ
อืม
แล้วก็ใช้ร่างกายที่ใหญ่กว่าเนี่ยเล่นงานครับการแพ้นัดนี้ทำให้แมนยูแพ้ติดต่อกันรวมตั้งแต่ซีซั่นก่อนเนี่ยสี่เกมแล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เกิดสถิติแบบนี้นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า
อืม
เป็นยุคที่แมนยูกำลังเจอปัญหาดำดิ่งจริงๆนะครับแล้วการมาของเทนฮากสองนัดแรกที่เป็นทางการแพ้ทั้งคู่เท่ากับว่าปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ยุคไหนต่อไหนครับก็ยังคงลากยาวมาถึงเทนฮากซึ่งยังไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับในช่วง
อืม
pre-season อาจจะมีผลงานที่ดีก็จริงแต่พอมาเจอสนามจริงในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยยังคงมีปัญหาอยู่
อืม
ภารกิจที่จะกอบกู้ซากปรักหักพังของแมนยูให้กลับมาสมบูรณ์เนี่ยมันไม่ง่ายนะฮะบางทีอาจจะเป็นงานยากที่สุดในชีวิตของเขาเลยก็ได้ซึ่งเทนฮากตอนนี้เป็นกุนซือแมนยูคนแรกที่ประเดิมแพ้สองเกมแรกต่อจากจอห์นแชปแมนนะครับ
อืม อืม
ในปี หนึ่งเก้าสองหนึ่ง นั่นก็คือหนึ่งร้อยปีผ่านมาแล้ว
แล้วต้องยอมรับว่า มีโอกาสเป็นสามนัดด้วย
เพราะว่าเป็นแดงเดือด
เกมหน้าเจอลิเวอร์พูลคือผมว่าแดงเดือดมาเร็วเกินไปหน่อย
อืม
<laughs> คือฟอร์มแมนยูยังยังไม่ลงตัวเลยอ่ะแล้วต้องเจอลิเวอร์พูลที่เราก็ต้องยอมรับว่ามันคงเส้นคงวามาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยความยากลำบากของเทนฮากมันอาจจะยังไม่จบแค่สองนัดถ้า
เต็งแชมป์ทีมหนึ่ง อืม
ใช่
เกิดเขาไม่ได้ ไม่สามารถเรียกใจนักเตะกลับคืนมาได้เนี่ยผมว่าถ้าเกิดนัดหน้าโอเคถ้ามันเจอ ลิเวอร์พูลในแบบที่สู้ได้อะไม่ต้องชนะ ขอแค่สู้ได้
ขอรูปเกมดีๆหน่อย
อ่ารูปเกมดีเล่นเป็นทรงอ่ะแพ้สัก หนึ่งศูนย์
อืม
นะหรือว่าอ่ะยิงลิเวอร์พูลได้สักลูกหนึ่งแพ้สัก หนึ่งสอง นะผมว่ามันอาจจะดึงใจกลับมาได้นิดนึงแต่ถ้าเกิดชนะได้โมเมนตัมเปลี่ยน
ครับ
ผมว่าต้องให้เวลาเทนฮากนะสำหรับผมผมรู้สึกว่า
อืม
ผมดูแมนยูสองนัดที่ผ่านมามันให้ความรู้สึกแบบเหมือนเทนฮากเป็น iOS รุ่นใหม่
อืม
แต่นักเตะแมนยูเป็นมือถือรุ่นเก่า
อ่าฮะ
อืม
พออัพ iOS ตัวใหม่เข้าไปรวน
รวน
อืม
อ่า
เราเราบางทีเราเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเกมนัดล่าสุดเลย ไอ้ลูกแรกที่เข้าไปก็โอเคมันเป็นความผิดพลาด ดี เค อาร์ แต่ลูกสองอ่ะมันคือการพยายามเซตบอล
จากด้านหลังอ่ะ
iOS ของเทนฮากคืออะไรค่อยๆ build up จากแดนหลังเซตบอลขึ้นมาต่อบอลสั้น
อ่า เริ่มจากประตูก่อน
อ่ะแต่มันเหมือนกับโทรศัพท์ซึ่งก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดี เค อาร์ ขึ้นชื่อเรื่องการเซฟ
อืม
แต่เรื่องของการใช้เท้าในการออกบอลน่ะเราก็เห็นมาตั้งนานว่านั่นนั่นไม่ใช่จุดเด่นของ ดี เค อาร์
ครับ
แล้วก็นักเตะแดนกลางแมนยูไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดครึ่งแรกแม็กโทมิเน่ครึ่งหลังหรือแม้แต่คริสเตียนเอริกเซนที่จริงๆคนยืนสูงกว่านั้นหน่อยแต่พอต้องลงมาช่วยบิวอัพจากแดนหลังเนี่ยมันเห็นได้ชัดเลยว่าผมว่านักเตะแมนยูอาจจะยังไม่ได้แบบซึมซับกลยุทธ์ของเทนฮากได้เพียงพอผมถึงมองว่าต้องให้เวลาเทนฮากจริงๆแล้วยิ่งยิ่งเห็นแบบนี้ปัญหาคือการขึ้นเกมเนี่ยตำแหน่ง
อืม
holding midfield ยิ่งต้องเอาให้ได้เลยนะ
อืม
ใช่ก็ตามที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกนั่นแหละว่ารูปแบบการเล่นของแมนยูที่เทนฮากพยายามจะ ลงระบบให้ใหม่เนี่ยมันยังมันยังมีจุดเปราะบางอยู่ก็คือเรื่องของการขึ้นเกมจากหน้าปากประตูนั่นแหละที่แมนยูจริงๆนะครับตั้งแต่ยุคใครต่อใครก็ตามมีปัญหาตลอด
อืม อืม
คือเหมือนคู่ต่อสู้ศึกษามาว่าอ่ะขึ้นเกมจากหน้าประตูบีบสูง ตายรวดไม่เคยรอดเลยนะครับเราล่าสุดเอริกเซนก็ยังไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดจริงๆก็คือจริงๆตำแหน่งเบอร์สิบยังไม่ได้เล่น
อืม
เกมแรกๆก็ไปเล่นเป็นเบอร์เก้าแล้วก็ลงมาถอยมาเป็นเบอร์หกนัดล่าสุดคือจริงๆมันเป็นตำแหน่งที่
อืม
คาดหวังฟริงกี้เดยองอยู่ลงมาลงมารับบอลจากแนวหลังนี่แหละแต่ว่าพอเป็นเอริกเซน
อืม
มันยังมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นอีกอย่างจุดที่สื่อค่อนข้างวิจารณ์กันหนักก็คือลิซันโดมาร์ติเนสที่ส่งลงมาแล้วโดนจับเป็นจุดอ่อนที่ฝั่งเบรนท์ฟอร์ดบอลใส่แล้วใช้สรีระร่างกายที่ไม่สูงมากเนี่ยสู้เบรนท์ฟอร์ดไม่ไหวสู้กับพวกเบนมีสู้กับ
ลูกสาม
เอวานโทนี่ไม่ไหวนะครับอันนี้แหละนี่ก็เป็นการบ้านโจทย์สำคัญก็คือคุณซื้อมาแล้วอ่ะห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยคุณจะแก้ไขยังไงเพราะว่าทีมพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แค่เบรนท์ฟอร์ดทีมเดียวที่เล่นแบบนั้น
อืม มีหลายทีม
มันมีอีกหลายทีมที่เล่นระบบแบบนี้แล้วถ้าเกิดลิซันโดยังปรับตัวไม่ได้ก็จะมีปัญหาต่อไปเรื่อยๆ
หรือแม้กระทั่งทีมที่ไม่ได้เล่นแบบนี้แต่เขารู้แล้วว่าถ้าเป็นลิซันโดลงอ่ะเขาจะต้องปรับไปเล่นในลักษณะแบบนั้นนะผมว่าเขาจะมีอาวุธที่ใช้โจมตีแมนยูมากยิ่งขึ้นไงจะรับมือยังไง
ใช่ ถูกต้อง
เทนฮากก็ต้องเขาเรียกว่าไงอะผมชอบไอเดียเทนฮากนะแต่ผมว่าอาจจะต้องมียืดหยุ่นบ้างแล้วล่ะกับ
อืม
ใช่
เคสเนี้ยมันเห็นได้ชัดว่ามีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศจริงๆผมว่าถึงเวลาต้องเอาวารานลงก่อนวารานคู่แม็กควายแล้วก็ผมค่อนข้างเห็นด้วยกับริโอเฟอร์ดินานด์ว่ะว่าผมว่าลิซันโดเล่นกลางรับได้นะคือ
อืม
อืม
เราไม่ได้บอกว่าเขาตัวเล็กเล่นเซนเตอร์ไม่ได้แล้วควรจับเอาไปเล่นกลางรับแต่สิ่งที่ผมจะสื่อคือผมดู basic การใช้เท้าเขาดีนะเว้ย
อ่าใช่
basic การใช้เท้าโอเคเลยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเอาไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับ แล้วข้างหน้าเป็นบรูโน่กับเอริกเซนแผน
อาจจะได้
สี่สามสาม แบบเนี้ยวารานคู่แม็กควายอาจจะดีก็ได้
อืมมันต้องลองอ่ะผมว่า
ก็แล้วแต่มอง
ต้องลองต้องลอง
นะครับ
มันแค่ยังไม่เคยลองไง
ใช่
นะครับ
อืม
มาปิดท้ายกันที่แมนซิตี้นะครับสื่อเล่นไปที่ประเด็นของฮาแลนด์นะครับเหมือนจะเจอด่านทดสอบสุดหินในพรีเมียร์ลีกนะครับ
อืม
ฮาแลนด์เนี่ยประเดิมนัดแรกที่เจอกับทาง เวสต์แฮมนะครับยิงไปสองลูกเลยนะครับแต่นัดที่สองเจอกับบอร์นมัธเนี่ยคนคาดหวังว่าต้องระเบิดฟอร์มแน่สิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่เป็นเช่นนั้น
อืม
ทีมชนะ สี่ศูนย์ แต่ไม่มีชื่อบน scoreboard นะครับ
โอ้
ฮาแลนด์เกมนี้เจอกับบอร์นมัธที่รับต่ำแทบทั้งเกมทำให้ไม่ค่อยมีพื้นที่แต่ว่าก็มีแอสซิสต์นะลูก หนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นคนส่งบอลให้อิลคายกุนโดกัน
อืม
แต่ที่เหลือจากนั้นครับสกายสปอร์ตบอกว่าฮาแลนด์ทั้งเกมเนี่ยได้จับบอลแค่แปดครั้งเท่านั้น
ครับ
นะครับดูกราฟิกของทางสกายสปอร์ตหน่อยจะเห็นว่านับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ เป็นต้นมาเนี่ย ฮาแลนด์เนี่ยนัดล่าสุดจับบอลไปแค่แปดครั้งถูกไหมครับซึ่งอยู่ในข่ายน้อยเป็นอันดับต้นๆตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกนะน้อยสุดเนี่ยเป็นโอ้โหของวัตฟอร์ดเนี่ยนะครับบูเอซ่าเนี่ยหกครั้งอันดับสองลูกากูฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ฮาแลนด์เนี่ยเท่ากับเดฟกิฟสันของเรดดิ้งแล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลของเลสเตอร์ซึ่งผมว่าจริงๆชไมเคิลไม่ต้องนับก็ได้เพราะเขาเป็น
จ้ะ
อืม
ผู้รักษาประตูนะครับซึ่งจุดนี้นะครับสกายสปอร์ตก็เลยบอกว่าเป็นงานที่ฮาแลนด์ต้องไปฝึกเพิ่มเติมเหมือนกัน
ไม่โก
เป๊ปให้สัมภาษณ์ด้วยครับบอกว่าฮาแลนด์กำลังเจอกับงานที่ยากสุดในโลกเมื่อคุณเล่นหน้าเป้าแล้วต้องเจอกับคู่แข่งที่เล่นเกมรับเต็มพื้นที่หน้ากรอบเนี่ยใช้สามเซนเตอร์เนี่ยคุณต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้นี่คือโจทย์ที่ยากของฮาแลนด์ต้องปรับตัวเราจะพยายามหนุนหลังเขาและเมื่อช่วงเวลาถูกต้องนักเตะคุณภาพของเราคนอื่นๆจะแอสซิสต์ให้เขาได้แน่นอนเราต้องอดทน
อืม อืมคือมันมีความต่างจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราลองย้อนไปดูที่บุนเดสลีกาต่อให้เป็นทีมเล็กเพราะว่าเขาอยู่กับดอร์ทมุนด์ใช่ไหม
ครับ
คือถ้าเป็นทีมเล็กเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ได้ว่าตั้งรับหนักขนาดนี้นะเพราะว่าด้วยสไตล์ฟุตบอลเยอรมันเนี่ยเขาจะเน้นไปที่แบบฟุตบอล
อืมอืม
entertain ด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮาแลนด์ก็จะมีพื้นที่ให้เล่นมากกว่าแต่พอมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกผมว่าถ้าเกิดว่าเขาทำได้มันก็จะเป็นการยกระดับตัวเขาเองอีกขั้นหนึ่งด้วย
ใช่ โอ้โห แล้วมาเจอ คือมาเล่นในบ้านของซิตี้เนี่ย ยังไงคู่แข่งก็ต้องอุดใส่ก่อนนะแล้วคุณไปเจอนักเตะระดับนี้เขาก็ต้องพยายามประกบคุณแน่นๆที่สุด
อืม
ซึ่งนัดแรกเราเห็นแล้วว่าจุดแข็งของเดอบรอยน์ก็คือของฮาแลนด์ก็คือการเล่นกับเดอบรอยน์
อืม
เล่นหลังลาย วิ่งไปที่พื้นที่ว่าง เล่นกับลายกองหน้า แต่พอคู่แข่งไม่มีพื้นที่หลังลายให้เล่นเนี่ย เขาจะปรับตัวได้ดีขนาดไหน ก็ต้องมาดูกันในเกมต่อไป
อืม
อืมแต่ผมว่าเดี๋ยวก็ดี
ครับ
คือ
เออ
คือโอเคอาจจะจับบอลแค่แปดครั้ง แล้วก็ไม่มีชื่อบน scoreboard แต่ลูกแอสซิสต์ให้กุนโดกันเนี่ย
<laughs> อืม
อืม
ผมว่าผมผมว้าวนะโดย
อืม
อ่าฮะ
ส่วนตัวเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยฮาแลนด์ไม่ได้แบบพิงเพื่อยิงอย่างเดียว
ใช่
อันนี้พิงเบียดเพื่อเปิดป้อนให้เพื่อนก็ยังถือว่ามีส่วนกับเกมอ่ะแล้วดูจากวิธีการเล่นจริงๆนัดนั้นอ่ะก็ต้องยอมรับว่า นักเตะบอร์นมัธคือเหมือนเหมือนกับนัดที่แล้วเห็นฮาแลนด์ยิงเวสต์แฮมมาสองลูกเนี่ย
โอ้
มันโฟกัสต้องประกบ
อืม
ใช่
บางทีมันลุมสองลุมสองเนี่ยผมเห็นอ่าเควินเดอบรอยใช้ท่าไม้ตายฉีกออกขวา cross เข้าไปเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเจอกับทีมที่ไม่ได้รับแบบแน่นปึกๆมากเนี่ยยังไงก็เสร็จเดอบรอยว่ะเสาไกลโดนแน่แต่ว่าวันนั้นผมเห็นแบบมี cross แล้ว ตัวฮาแลนด์ก็ยังโดนตามประกบอ่ะมันเหมือนกับสมาธิของนักเตะบอร์นมัธวันนั้นอ่ะคือตามฮาแลนด์จริงๆเลย
อือฮึ ครับ
ตามจริงๆมันก็จะเล่นยากนิดนึงซึ่งผมว่ามันก็ก็เข้าใจได้แต่แต่นี่ขนาดรับแน่นอ่ะ ซิตี้ยังยิงไปสี่
นั่นน่ะสิ
อืม
ยังยิงไปสี่อ่ะแล้วผมมองว่าผมไม่ได้ซีเรียสกับการที่ฮาแลนด์ไม่มีชื่อบน scoreboard วันนี้สำคัญที่สุดคือฟอร์ทีมซิตี้ยิง สี่ศูนย์
ใช่ครับ
นัดที่แล้วก็ยิง สองศูนย์ สองนัดคุณยิงหกเสียศูนย์มันก็ perfect
อืม
ถูกต้อง
ต้องของแบบนี้ต้องรอดูกันยาวๆนะคือมันไม่ใช่แค่ฮาแลนด์อย่างนาวินนูนเยสที่เราเห็นในช่วง
ใช่
pre-season ยิงประตูเนี่ยนะมันก็ต้องการเวลาในการปรับตัว
ถูกถูก
นะคือเราจะได้เห็นสองคนนี้คือผมมีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งอ่ะเขาจะต้องก้าวขึ้นมาเป็นแบบลุ้นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกแน่นอน
ครับ
นี่มันแค่ช่วงเริ่มต้น
คือถ้าไปเล่นทีมอื่นที่ไม่ค่อยมีตัวเปิดป้อนอ่ะเรายังรู้สึกว่า
อ่า ยากกว่า
มันจะยากหน่อยแต่อันเนี้ยคุณมีเดบรอยคุณมีกุนโดกันคุณมีโฟเดนคุณมีมาเรส
อืม อืม
ผมว่าเดี๋ยวก็คลิก
ใช่นะครับอ่ะก็อันนี้คือที่เรายกมาจริงๆคืนนี้ลิเวอร์พูลเตะแฟน
อืม
ครับ
บอลลิเวอร์พูลก็อย่าลืมติดตามกันตอนตีสองนะครับก็มาดูว่านูเยสที่เราจะมาเปรียบกับฮาแลนด์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ใช่
นะครับติดตามได้
ครับผมนี่คือทั้งหมดครับของเจาะประเด็นร้อนในวันนี้นะครับก็ฝากผู้สนับสนุนของเราก่อนจากลากันนะครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอวันคอช้างคอเดียวกัน เค-Bank จากธนาคารกสิกรไทยครับบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ
อืม
เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming ยู พี เอส ตัวเทพสำหรับคอเกมนะครับป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบเต็มประสิทธิภาพครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วประเทศนะครับ Banana เจ ไอ บี หรือว่าจะช่องทางออนไลน์นะครับ Lazada Shopee ต่างๆนะก็ฝากเอาไว้ด้วย Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้เราสามคนแล้วก็ทีมงานนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด